เปิดมูลค่านักเตะอิรัก U23 ชุดลุยเอเชียนคัพ 2026 ซาอุดิอาระเบีย MustafaQabeel สโมสรเออร์บิล 450,000 ยูโร AmooriFaisal สโมสรอันคามา 300,000 ยูโร AbdulRazaqQassem สโมสร AlShorta 250,000 ยูโร AbbasFadhil สโมสรอันชอตา 250,000 ยูโร HusseinHasan สโมสรอันซาวรา 250,000 ยูโร HamidAli สโมสรซาโก้เอสซี 250,000 ยูโร AhmedAiad สโมสรอัลคาบาร่า 200,000 ยูโร JosefAlImam สโมสรดูฮ็อกเอสซี 150,000 ยูโร การาอาลีฮัสซัน สโมสรอันกอสซิม 150,000 ยูโร ริดอับดุลอาซิดสโมสรนิวรอส 125,000 ยูโร อดัม ราชิด สโมสร NK มาริบอร์ 100,000 ยูโร ลาอิด ซายิด สโมสรอันคามา 100,000 ยูโร ฮุสเซน ฟะฮิม สโมสรอันคาร์ก 100,000 ยูโร ไอมัน ลูไอ สโมสรอันการาฟ 100,000 ยูโร อับบาส อาร์ตนาน สโมสรอันคาราบา 100,000 ยูโร อาลี ซอเด็ก มะมูด สโมสรอันซาวรา 75,000 ยูโร ซีดาร์ ฮัจจี โนรี สโมสรซาโก้เอสซี 75,000 ยูโร มุสตาฟา นาวับ สโมสรดูฮกเอสซี 25,000 ยูโร เลดดียา สโมสรอันกูวา อันจาวิยา 10,000 ยูโร อาลี โมคาลัต สโมสรอันคามา 10,000 ยูโร โมฮัมเหม็ด จามิล ชีนา สโมสรอันฮูดูดยังไม่ได้รับการประเมินราคา ยาซี วิซาม อับบูดี สโมสรอันซาวรา ยังไม่ได้รับการประเมินราคา เจเบอร์ ดูมัต สโมสรอันนาซิริยา ยังไม่ได้รับการประเมินราคา อยากให้ทำทีมอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Transfer Market